สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ 6 ถึง 12 กรกฎาคมนะคะ สัปดาห์นี้นะคะจะเหมาะสำหรับชาวเมถุนที่เก่งในเรื่องของเฉพาะทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาล ครูบาอาจารย์นะคะ หรือว่าท่านที่มีความรู้เฉพาะทางเนี่ย ท่านจะสามารถต่อยอดนะคะ บางรายถ้าเรียนเนี่ยก็คือจะขึ้นเป็นด็อกเตอร์หรือว่าสามารถเรียนต่อในช่วงนี้นะคะ ท่านที่ทำงานอาจจะมีการเตรียมสัมมนาอบรม หรือว่าหาความรู้เพิ่มเติม แล้วคนเมถุนเนี่ยก็พร้อมที่จะนำความรู้นั้นมาถ่ายทอดด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือลูกน้องบริวารคนในครอบครัวต่างๆ ใครที่ต้องการคำปรึกษาเนี่ยชาวเมถุนก็ยินดีที่จะช่วยเหลือนะคะ สัปดาห์นี้ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพประจำหรือทำเรื่องของการค้าขายเนี่ยจะต้องทำเกี่ยวกับการให้ก่อนนะคะ โดยที่ไม่เน้นผลกำไรหรือว่าอาจจะได้กำไรแบบเท่าทุนนะคะ แบบเสมอตัวไม่มากไม่มากไม่น้อยไปนะคะ ก็ชาวเมถุนจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่นะคะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ในสัปดาห์นี้นะคะ ในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ใครที่จะเปิดร้านเกี่ยวกับเรื่องของการให้ความรู้นะคะ ร้านหนังสือหรือว่าขายออนไลน์หรือว่าอบรมหรือว่าขายคอร์สเกี่ยวกับความรู้ต่างๆเนี่ยอาจจะถูกโฉลกนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ท่านที่ยังโสด บางรายก็จะไม่เน้นนะคะ ที่จะมีความรักในช่วงนี้เน้นให้โอกาสตัวเองพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะ หรือบางรายนะคะ ก็จะต้องมีเกณฑ์ที่จะพบรักกับคนที่อายุห่างกันมากๆนะคะ ก็เป็นการศึกษาดูใจที่ ไม่หวือหวามากนักนะคะ บางคนอาจจะมีคู่เป็นชาวต่างชาติ ก็จะคบกันแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วก็จะมีความรักที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ คือไม่ต้องพูดมากก็เข้าใจนะคะ เหมือนกับอ่านใจแล้วก็สื่อใจถึงกันได้นั่นเองค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิงคุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ